เจ ที สมาร์ทบัฟ ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับผม ตัวที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเอกมงคลครับ เอกมงคลก็เป็น ลูกปู่เบิ้มครับลูกปู่เบิ้มก็แม่นาสวยนะครับ ตามประวัติเพิ่นก็อีสานร้อยนะครับ
ครับ
ปู่เบิ้มเขาก็กล้วยบ้านเฮา
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ เดือนมีนาปีหน้านี่ครบแปดปีครับ
แปดปีนะครับ
แปดปีนะครับ
ครับตอนนี้เขามีแชมป์มีอย่างการันตีจากแชมป์แล้วครับ
แชมป์กับ ที่ประกวดมาได้แชมป์กับสิบเอ็ดแชมป์ครับห้าแกนแชมป์
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแชมป์ห้าแกนแชมป์นะครับเอกมงคลนะครับ
อ่าแล้วก็หนึ่งถ้วยพระราชทานนะครับ
ครับลูกเพิ่นเคยได้รับรางวัลรับอย่างไปครับลูกเพิ่นลูกเต้าเพิ่นครับ
ลูกมือนี้ก็ที่หนึ่งรุ่นจูเนียร์ตัวเพศเมียครับ
โอ
แล้วก็ที่สิบเอ้ยที่ที่แปดที่แปดตัวตัวหนึ่งครับ
้ ครับ ครับ ครับที่แปดแสดงว่าลูกเพิ่นก็มีผลงานแล้ว
กับน้องขนุนนะครับลูกลูก
นะครับครับผม ครับ ครับการถ่ายทอด
อ่ากับแม่สายเพชรอุดร
อ่า ครับอยากให้เว้าเรื่องของจุดเด่นของเอกมงคลให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้รู้จัก
อ่า สภาพตอนนี้ก็สิบ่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 เต็มร้อยเนาะ
ครับ
อ่าเป็นควายที่สมดุลนะครับตามที่ตำราปศุสัตว์เพิ่นว่านะครับบล็อกสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
บล็อกสี่เหลี่ยมหัวไทยใกล้เคียงกันนะครับบล็อกสี่เหลี่ยม
ครับ
สี่เหลี่ยมพื้นผ้า ลักษณะ ส่วนเด่นๆก็เป็นเรื่องหน้าตานะครับเรื่องหน้าตาแล้วก็ส่วนท้าย สำหรับสายปูเบิ่ม
ครับผมครับสถานที่ตั้งฟาร์มครับทีนี้ครับ
ตั้งอยู่ไร่โสภีครับอำเภอหนองแสง
ครับ
จังหวัดอุดรครับใกล้ๆวัดป้าบ้านตาดนะครับประมาณสัก
ครับ
แปดเก้าโล
อันนี้ก็มาจากอำเภอหนองแสงนะครับ ก็
ช่วงนี้ก็ ยังเปิดผสมจริงอยู่นะครับผสมจริง
ครับครั้งละเท่าไหร่ครับ
ครั้งละ ห้าพัน บาทครับ
ห้าพัน
ประกันหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ
ไปกลับใช่ไหมครับ
ไปกลับครับไปกลับโครงการโครงการบ่มีนะครับตอนนี้
ห้าพันบาทไป ครับไม่มีโครงการนะครับท่านใดที่สนใจฝากเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางติดต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
อ่า ส่วนน้ำเสื้อก็หลอดละพันบาทนะครับหลอดละพันบาท
ครับผมครับ
ปีนี้ก็บ่ เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลายเพราะ บ่ได้เน้น ในการขายน้ำเสื้อนะครับ
ครับ
ติดต่อกับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเก้า ห้า ศูนย์ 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 สาม สามครับผมที่ไร่โสภี
ครับหรือช่องทาง Facebook ที่
เฟซบุ๊กก็ควายงามไร่โสภีครับอุดรธานีหรือกุศลกุศลพันธ์
ครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะได้พันธุกรรมดีๆนะครับของเอกมงคลวันนี้ต้องขอบคุณทางเสี่ยกุศลนะครับผู้เจ้าของควายที่ได้นำควายมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้เอกมงคลด้วยครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ หมดทุกตัวแล้วยังครับเดี๋ยวเราจะมา
นี่ฝั่งนี้ยังเหลืออีกเยอะครับพี่โต้ง
เชิญ เหลือฝั่งนี้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาครับเชิญเลยครับ